เบาะรองนั่ง อัลติเมท นะคะ หนึ่งชุดเนี่ยจะมาในถุงแบบนี้เลยนะคะ เวลานั่งแล้วค่ะก็จะรับสรีระได้พอดี เพราะว่ามีทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกัน ก็คือชิ้นของหมอนรองคอ ชิ้นของพนักพิงหลังนะคะ แล้วก็เบาะนั่งนุ่มๆตัวนี้นั่นเอง เวลานั่งนะคะก็จะรับ
สำหรับชุดนี้นะคะจะมีทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกันก็คือชิ้นของหมอนรองคอใบใหญ่ ชิ้นของพนักพิงนะคะ แบบสูง แล้วก็เบาะรองนั่งนุ่มๆค่ะ ซึ่งดีไซน์นี้นะคะออกแบบมาเพื่อเพิ่มอรรถประโยชน์ในการใช้งานในรถยนต์ทำให้นั่งแล้วนุ่มสบายมากยิ่งขึ้น โดยการใช้สายรัดขนาดใหญ่นะคะ ในการเป็นตัวยึด แล้วก็มีดีไซน์เป็นการไขว้ด้านล่างค่ะ เพื่อทำให้การยึดติดเนี่ยแน่นหนานะคะ การติดตั้งค่ะ เป็นการติดตั้งที่สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองนะคะ โดยที่ใช้งานสะดวกง่ายดาย แถมปีกเบาะด้านข้างเนี่ยยังสามารถถอดได้นะคะ เพื่อทำให้การใช้งานเนี่ยจะสามารถเสริมบริเวณของกลางเบาะเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการติดตั้งแบบถอดปีกด้านข้างออกค่ะ จะเสริมบริเวณของกลางเบาะเท่านั้นนะคะ เพื่อลดการนั่งแล้วก็ตัวจมไปกับเบาะนั่นเอง ให้ความรู้สึกที่จะสบายเป็นอรรถประโยชน์อีกอันหนึ่งที่เราตั้งใจดีไซน์มาให้นะคะ กลับมาที่การติดตั้งแบบมาตรฐานนะคะ เวลาที่ใส่เสริมเต็มเบาะแล้ว ลูกค้าจะเห็นว่านุ่มมากๆแบบนี้เลยนะคะ สัมผัสได้ถึงความนุ่มแล้วก็คืนตัวได้อย่างดี เพราะว่าด้านในเนี่ยเสริมเป็นใยสังเคราะห์เกรดพรีเมียมค่ะ เป็นใยเม็ดนะคะที่นุ่มฟูเด้ง แล้วก็เราเสริมให้ในปริมาณที่กำลังพอดี เพราะฉะนั้นจะไม่มีความยวบนะคะ จะเป็นความที่ลักษณะของนุ่มเด้ง และผ้าเวลลัวตัวนี้จะให้สัมผัสที่นุ่มสบาย นั่งแล้วให้ความรู้สึกสบายผิว แล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้เด้งรับสรีระนะคะ รองรับสรีระได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ชิ้นงานของหมอนรองคอค่ะ ก็จะมีความหนาเกือบสามนิ้วนะคะ ส่วนตัวของพนักพิงสูงค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วหรือว่า ห้า เซน เช่นเดียวกันนะคะกับเบาะรองนั่งค่ะ ที่มีความสูงหรือความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วหรือว่า ห้า เซนติเมตรนั่นเอง อันนี้วัดให้โดยประมาณนะคะ เพราะว่าก็จะมีความหนาในแต่ละ ตำแหน่งของเบาะรองนั่งเนี่ยแตกต่างกันออกไปค่ะ แต่โดยรวมก็จะประมาณนี้ทำให้การนั่งเนี่ยสบายนะคะ แล้วนั่งเนี่ยได้เต็ม สรีระเลย ตั้งแต่ช่วงของต้นคอท้ายทอยลงมาถึงช่วงของบั้นเอวนะคะ แล้วก็ก้นนะคะ ก็จะทำให้การนั่งสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าความนุ่มเด้งฟูเนี่ยจะนุ่มและเด้งฟูได้ขนาดไหนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้าง
ถ้าสนใจตัว Topper อัลติเมท ตัวนี้ หนึ่งชุดมี สาม ชิ้นอย่างที่แจ้งไปเลยนะคะ ก็คือหมอน รองคอใบใหญ่พนักพิงและเบาะนั่งค่ะ ติดต่อมาได้นะคะ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นมาเอาใจกันด้วยสำหรับท่านที่สนใจกันค่ะ